ดีไหมคะ
ไม่จองขอห้องท้ายๆหน่อยให้โดน
ชอบนะคะ
ง่วงเปล่าลูกง่วงยังง่วงแล้วนอนเลย
อืม นอนเลยนอนเลยตื่นมาไม่ทันห้องเมื่อกี้
ห้องน้ำในเซเว่น ให้มานอน
Good night
ทุกคนก่อนที่ปันปันจะตื่นเมื่อกี้เนี้ยก็คือไปพักที่โรงแรมนึงมา แต่ว่าสภาพมันก็คือแม่ไม่โอเคมากๆเลยอะที่นอนมันก็ยวบแล้วก็มีแบบแมลงด้วยแล้วมันก็ดูเก่ามากเลยอะโชคดีที่ป๊าป๊าให้เปลี่ยนโรงแรมเออจ่ายตังค์ไปแล้วด้วย
Morning ค่ะป๊าป๊าปันปัน ลงมากินข้าวกัน ละไปละ
เขย่ากล่องเราได้จริงแม่
เมื่อวานปันปันทำไมหลับมาใช่ไหมป๊าป๊าอุ้มมา ไม่รู้เลยว่าโรงแรมนี้เป็นไงเหรอ
ก็คือจะเล่านะคะ เรื่องของเรื่องก็คือเราจัดทริปด่วนมาก็คือจองโรงแรมหาโรงแรมกันตอนเย็นเลยนะคะ แล้วก็เดินทางมาตอนกลางคืนก็เลยมาถึงดึกมาก พอเข้าพักแล้วแม่รู้สึกว่าแม่จะนอนที่นั่นไม่ได้นะคะ มันเป็นความผิดพลาดของเราเองที่เราไม่ได้แบบดูรีวิวอย่างถี่ถ้วนอะแล้วก็แบบเอ๊ะแต่ป๊าป๊าใจดีมากให้เราเปลี่ยนนะคะ
เป็นสระว่ายน้ำ
เราก็เลยมานอนที่ Holiday Inn นะโรงแรมนี้แบบโอเคนะคะราคาก็แบบ
ฮะ ค่ะนี่โรงแรมอะไรคะ
ไม่แพงมากด้วย นี้เราก็มากินอาหารเช้ากัน เขาก็มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะ อาหารเช้าดูมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ
เออ
ปันปันก็ happy มากแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะเมื่อคืนนางหลับจ้า
ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้ทานอาหารเช้าอีกทีนึง
ใช่ค่ะ แล้วสำหรับอาหารเช้านะคะก็จะมีแบบเบเกอรี่น่ากินเยอะนะมีน้ำให้เลือกเยอะนี่ แบบว่ามีชีสด้วยแต่ชีสก็แบบว่า ธรรมดานะมีชีสอยู่แบบเดียว <chuckles> นี่มีปาท่องโก๋มีแพนเค้ก แล้วก็มีกะชากาแฟนะคะติ่มซำแล้วก็มีอาหารแบบสไตล์ศรีราชาก็ต้องมีอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็โอเคอันนี้ <chuckles> วันนี้นะคะแม่เลือกกินเป็นขนมจีนแกงเขียวหวานซึ่งเลือกผิดไปนิดนึงนะคะแกงเขียวหวานเย็นเจี๊ยบมากเลย
ซัม
โอเค แพนเค้กน่ารักเด็กชอบ
ก็มีของสวยแล้วก็มีเค้ก อุ้ยแม่มันติดมาสองชิ้น
เอาเหรอลืมส่ง ค่ะแล้วก็เราก็ทานอาหารกันนะคะก็เนื่องจากวันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะเลือกที่นั่งสบายนิดหนึ่งก็มีวิวภูเขา สบายตานั่งติดหน้าต่างก็จะร้อนนิดนึง แล้วเราก็มาเดินสำรวจโรงแรมกันนะก็จะเป็นในส่วนของ Kids Club ก็มีด้วยแล้วก็มีออนเซ็นซึ่งตอนนี้มันไม่มีใครใช้บริการอยู่เลยนะคะแม่ก็เลยเดินเข้าไปสำรวจรอบนึงแล้วนะแม่ก็เลยออกมาถ่ายให้ดูว่าข้างในมันเป็นอะไรมันดูน่าเล่นมากเลยแต่แม่ก็คือไม่ได้เล่นนะคะเนื่องจากเป็น ไม่สะดวกเล่นค่ะแล้วก็มีฟิตเนสฟิตเนสก็ไม่มีคนอีกเช่นเคยค่ะเหมือนไม่รู้เปิด24ชั่วโมงหรือเปล่านะฟิตเนสก็ดูน่าเล่นอยู่นะซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นอีกแล้วนะคะเราก็เดินสำรวจนะคะ เพราะว่าเราเหมือนมี plan จะไปนู่นนี่นะ เดี๋ยวเรามีไปสวนสัตว์กันด้วย แล้วเราก็ไปคาเฟ่กันด้วย
สูงอะไรก็ลงมา
ซึ่งคืนแรกที่เรามาพักนะคะ
หนูกลัวความสูง
ก็จะเป็นในส่วนของห้อง
ลงมาละกำลังลงละ
ไทป์ที่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคืนนี้ที่เราจะพักกันเนี่ยจะเป็นอีกห้องไทป์หนึ่งที่มีอ่างอาบน้ำ
ยิ้มหน่อยทำหน้าแบบออกกำลังกาย
จะเป็นห้องแบบ เป็นมี partition กั้นห้องด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนี่สระว่ายน้ำ นี่จะเป็นอีกห้องนึงนะจะไม่เหมือนห้องเมื่อคืนนะคะ
อันนี้เป็นโซนครัว
อันนี้จะมีแบบ
แล้วก็เข้ามา
มีครัวแล้วก็เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นห้องนึงนะ แล้วก็
โอเค
มีทีวี2เครื่องเลย อีกห้องนึงก็จะเป็นที่นอน
ห้องแบบมีอ่างอาบ
แต่รู้สึกห้องนู้นกว้าง รู้สึกว่ามันกว้างกว่า เข้ามาห้องนี้แล้วจริงๆคือชอบห้องนู้นมากกว่า แต่ว่าปันปันชอบอ่างอาบน้ำนะคะ ก็เลยต้องจองให้เขา1คืนนะคะ เป็นอ่างอาบน้ำ อยากเล่นอ่างอาบน้ำมาก ห้องน้ำก็กว้างนะ โอเคเลย
หลัง
จากเราพักผ่อนกันไปหลังมื้อเช้านะคะ นอนกลิ้งไปกลิ้งมาก็หมดเวลานะคะ แล้วก็ออกมากันที่คาเฟ่ที่เรายังไม่เคยมานะคะ ก็คือmuguet แล้วแม่ก็หามาว่าร้านนี้นะ คาเฟ่เขาเหมือนมีเป็น
มีน้ำตกด้วยปัน
art museum อยู่ข้างบนด้วย เหมือนสามารถเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็แบบว่า
เข้าไปแล้วเข้าไป
มันมีน้ำตก มีไดไอซ์ แล้วก็มีคอฟเฟิล มีขนมเบเกอรี่ดูน่ากินมากเลยอ่ะ แต่ว่าวันนี้เนื่องจากเรามาช่วงใกล้ๆแบบว่าเที่ยงแล้วนะ เราก็เลยต้องเลือกเป็นทานมื้อเที่ยงไปเลยนะคะ แต่ว่าแม่ก็ได้สั่ง น้ำมาแก้วหนึ่งนะคะ น่ากินมาก เป็นอัญชัน เหมือนอัญชันนมสดอะไรอย่างงี้ อร่อยนะหอมๆ
ชานมอัญชันนะชิมมาชิมมาชิมมาครับ
แล้วก็วิปครีมก็อร่อย ปันปันก็ confirm นะคะว่าน้ำอร่อยจริงๆ
กลัวหลอดอ่ะอร่อยไหมอร่อยไหมคะ
แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็ สั่งเป็น พิซซ่า ซึ่งดูพิซซ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้แป๊บนึง
เยอะมากจ้าถึงกับเกี่ยงกันว่าช่วยกินหน่อย กินจะไม่หมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวหล่นมันร้อนตรงหน้ามันร้อนรอก่อน
2 คนครึ่งกินกันไม่หมดนะคะ อร่อยค่ะ พิซซ่าใช้ได้เลย นี่ร้านเขาก็จะมีภาพเขียน มีอะไร ประดับอยู่รอบๆร้านนะคะ แล้วก็จะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะพอสมควรเลย แต่ข้างนอกนะคะ ก็จะมีน้ำตก แล้วก็มีไดไอซ์ ควันๆแบบนี้เลยสวย
หนึ่งสองสาม
แต่ว่าลูกสาวก็คือร้อนแล้วนะคะ
แคว
ก็เลยเดี๋ยวเราไปต่อที่อื่นกัน และเนื่องจากทริปนี้นะคะ เราก็แบบว่าเป็นทริปชิลๆใช่ไหม ที่ป๊าป๊ากับปันปันอยากพักผ่อนนะคะ เราก็เลยเลือก
ตู้สุดโปรด
มาแบบ ไม่ได้จัดทริป จัดทริปหลวมๆไว้
ตู้สุดโปรดอ๋อ
แต่ก็มีแบบว่าเซอร์ไพรส์อุบอิบสำหรับปันปันกับแม่นิดนึง
เยอะมาก
ซึ่งเดี๋ยวเฉลยตอนหลังนะ เราก็เลยมาเที่ยวห้างกันที่เซ็นทรัลศรีราชา
อ๋อ
ซึ่งพบว่าเซ็นทรัลศรีราชาตู้คีบเยอะมากจ้า ช่วงนี้เราก็คือฮิต ตู้คีบกันนะ ตู้คีบแบบว่ามีแบบ 4-5 ร้าน ไม่อยากเชื่อเลย แล้วตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยด้วยนะ
ปันปันหันมาหน่อย
แล้วก็เดินไปเดินมานะคะ ก็ถึงเวลามื้อค่ำอีกแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่ออกไปไหนค่ะ
อะไร อะไรอ่ะวินี่น้ำอัดลมดูดิ
เราจะอยู่ที่โรงแรม
มีแตงโมด้วยอะผมดูแตงโมมันจะเข้ากันหรอ
เราก็เลยกินบุฟเฟ่ต์ของโรงแรมกันนะคะวันนี้นะคะ
ก็มี
ก็ซื้อเขามีแบบที่กดน้ำอัดลมด้วยตัวเอง แล้วก็มีที่ทำส้มตำด้วยตัวเอง DIY อุ๊ยชอบเลย DIY เอง
ของหวานน่ากินไหม
แล้วก็มีเค้กเยอะมาก
ฟองดูอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ไอติม อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวให้ชิมนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเอาจานให้
มื้อเย็นนะคะ ก็จะมีแบบว่าเป็นเหมือน เป็นอาหารให้ตักแบบนี้นะ แล้วก็มีเป็น ซีฟู้ด เผา พวกกุ้งเผา พวกอะไรนะเขาจะให้มาจานหนึ่งในปริมาณ
เดี๋ยวกินที่ต่อเลย
นี้เท่านี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็คือตักแบบบุฟเฟ่ต์ได้เลย ก็โอเค ดูราคาแล้วก็พอๆกับ
กดสีเขียวกดยังไง
ถ้าออกไปกินข้างนอก
ไม่กดเลย
ลงไหม
ในของครอบครัวเรานะคะ ก็เลย
ปล่อย
กินที่นี่แหละ
กดน้ำอัดลมเองด้วย
สนุกดี ได้กดน้ำอัดลมเองไม่เคยทำที่อื่นนะคะอันนี้
ยำ
มียำแล้วก็มีผักด้วยมีผัก
อะไรอ่ะแม่กินทุกอย่างเลย สลัดยำ
มีผัก
แล้วก็มีข้าวผัดจ้าคุณกินข้าวผัดได้นะ
มีเกี๊ยวข้าวผัด
มีพาสต้าด้วยปันปัน
มีก๋วยเตี๋ยวกับพาสต้าใช่ป่ะสั่งป่ะ
เออมีก๋วยเตี๋ยว พาสต้าเป็นอะไรอ่ะ กิมจิกุ้ง ก็มีขาหมูตุ๋นซอสพะโล้ แล้วก็มีทูน่าอันนี้ เอาแม่ดูให้ปันปันละ นี่หอย แล้วก็มีทูน่า
นี่แกะอะไรเจ๊
ได้ได้
ว่าทอดมันกุ้งก็มัน
เฮ้ยทอดมันกุ้งมันชอบอ่า
กินอ่ะ
ฮะ กินอะไรครีมซุป แล้วก็มีอะไรอ่ะ นี่คืออะไร
ไก่ผัดสมุนไพรจ้า
เหลือ
ไก่อบสมุนไพร ว้าว
มันกินเก่งเลยเนี่ยโอ้โห
น่ากินอ่ะ
สไปซี่
ต่อ แล้วเรา ลิงมาช่วยเรา
เราก็กำลังจะ check out แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อกัน ไม่บอก เราจะไปดูตัวที่มันเป็นกับแม่ชอบมาก
แต่ว่าไม่บอกว่าที่ไหนแต่ค่อยบอกว่าตัวอะไรแค่นั้นได้ไหม
เจอกันค่ะ
ไปสวนสัตว์
ชมสวนสัตว์
มีกวางยักษ์อยู่ตรงนู้นด้วย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นแถวนี้คืออะไร
ไม่เราก็ไปซื้อตรงนี้ไงซื้อแล้วก็เอารถเข้าไป
อ๋อ
ไม่ไป
แล้วไม่มีร้านอาหารข้างในหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้
กวางยักษ์ เฮ้ยมันตัวใหญ่กว่ารถมากเลยอ่ะมันปันกวางเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะ
ไม่ได้ใช้
ค่ะตอนนี้นะคะเราเข้ามาในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วเขามีรอบการแสดงนะคะว้าย เข้ามาแล้วนะคะ มีดารามาด้วยวันนี้มันแบบครบรอบ แม่มันเละน้อง capybara
เสาร์อาทิตย์ไหนดูดิ นี่กี่โมงแล้วอะเที่ยง15เที่ยงครึ่งมีโชว์ช้างว่ายน้ำด้วย ดูเลย ดีไหม บ่าย 2มีพาเหรดเพนกวินบ่าย 2ครึ่งโชว์ช้างว่ายน้ำอีกรอบบ่าย 2ครึ่งพาเหรดกาบบัว แล้วก็บ่าย 3ครึ่งพาเหรดเพนกวินมีพาเหรดกาบบัวด้วย เดี๋ยวฉันดูก่อน
มี
ก็ที่นี่ไงที่
Night Safari
พี่สไปซ์เขามาการ
เฮ้ย อ๋อ
คลิปที่ จำได้เปล่าที่เขามานอนเต็นท์ที่
ที่นี่ เอ้ยที่มันดูอ่ะที่เขาขับรถกอล์ฟกันนะก็เข้ามาจอดรถแล้วนะคะเลี้ยวมาจุดแรกที่มหัศจรรย์สถาน
ดูเขา
อ๋อเราเข้ามาในเขตของทีเล็กแล้วตอนนี้ <laughs> คนเราเอาแพะออกมาให้อาหารไดโนเสาร์ เราขึ้นไปข้างบนนะคะคันหน้าค่ะเร็วนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเนื่องจากเราเห็นลิงอยู่ริมถนนนะคะเราก็เลยอุ้มลิงเอ้ยไม่ใช่นะคะเราก็เลยต้องอุ้มมันปันเพราะมันปันกลัวลิงนิดหน่อยนะคะลิงก็คือเป็นสัตว์ที่เราต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วเราก็คือมาดูที่ร้านอาหารข้างในนะคะว่าจะไหวไหมนะคะเป็น
โอเค
Safe Zone Coffee หนึ่งสองสาม เฮ้มาเข้าไปเลย โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยอะ นี่นะคะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาเราไปซื้อกางเกง
เป็นคอนเสิร์ตเหรอ
อะไรคะ
นี่เพลงที่หนูเต้นตอนอนุบาล 3
เฮ้ยจริงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน
เป็นคอนเสิร์ตเหรอ
ว่าเราจะซื้อกางเกง capybara ได้หรือเปล่ นี่ตรงนี้มีสวนสนุกด้วย คนเยอะมาก ปันปัน ปันปันเต้นเมา เต้นมา เออ เขามีเทศกาลนะ เพราะว่าแบบ สวนสัตว์ครบรอบ 46 ปี ว้าย ซื้อไปฝากอาม่าด้วยนะ มีตักปลาด้วย นี่มันพาป๊ามาเที่ยวงานวัด รับของรับของ ซื้ออะไรมาคะ
capybara
น่ารักอ่ะ
ใส่หมวกยากอ่ะ บอกว่าใส่หมวกได้สีแดง
เอาไปโรงเรียนบ้าง
เอาว่า แม่ใส่
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์คู่หน่อยยิ้มคู่กับหน้ามันหน่อย
มีลูกสวนสัตว์
นอกเลย อย่าตามฉันมา งู
นี่ครับปีเขาอุจจาระและปัสสาวะ
อ๋อน้อง มันมีแช่อยู่ในน้ำด้วยปัน อยากให้เหรอเดินดูกับป๊าป๊า ไป เดินไปดูกัน แม่มะลิ
อืม
แม่มะลิหนังเงามาก
ตัวใหญ่กว่า เขาดุนะมัน
เออมันดุนะฮิปโปอ่ะเดินเข้าไปดูดิ
แบบที่ดุร้ายที่สุดในโลก
ดุกว่าcapybara แบบ
แน่นอนสิ capybara เขาไม่ทำอะไรคุณหรอกค่ะ
เขานั่งอยู่ มุม
ตัวอะไรอ่ะปันอ่านสิ
เขาบอกว่า 10,000 ปีที่แล้วเนี่ยสล็อตตัวเท่าช้างเลยนะลูก
เฮ้ย10,000 ปีเหมือนในเรื่องนะ
อุ๊ยว่ายน้ำเก่งมากเลยอ่ะเขาบอก
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะไหนดูดิ
ไม่เห็นมีรอยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้
มันนอนหายใจ
เขาเรียกว่าอาสมนอนไงนอนอยู่ในอาสมจ้า
หลับจ้า หลับจ้า
สบายเลยจ้ากว่าจะมาขยับ
คือเขาเอาตุ๊กตาไปวางหรือเปล่า
ครบบ่ายสองยังอ่ะแม่
หน้ามัน
พักก่อนเดี๋ยวให้อาหารคาปิ เดี๋ยวไปให้อาหารคาปิกัน มาม่าเติมไอติมก่อน ป๊ากินน้ำก่อนป๊าป๊า กินน้ำก่อนพักก่อน
แบบนั้นแม่
ไว้งูแลบลิ้นออกมาด้วย
อาจจะมีพิษ
ไปให้อาหารcapybara กัน
ไม่รู้จะทันไหมนะ เรามารอบบ่ายสอง
ปันปันมาตรงนี้ฮะ โอเค
นั่งตรงนี้ได้ไหม
นั่งได้นั่งได้อะไปนั่งนี้นั่งลงไปเลยลูก ว้ายขอโทษค่ะ
พี่เขาอยู่
เฮ้ยมันป้าน้องน่ารักไหม
น้องไม่กินเลยอ่ะ
เขากำลังเคี้ยวอันนู้นอยู่ อ๋อตัวนู้นเขาไปหลับตรงนั้นอะ
แหวงตามาดีแล้ว
เออ
เยี่ยมสิ
เอาให้เข้าปากเขาสิจ้าคุณ ไม่เห็นมันปันกับ
มากเลยเนี่ย
อยู่ไกลจัง
มันดูเนี่ย
พี่มันปันแล้ว
อ๋อมันต้นหนูนี่นะ
ปันปันยิ้มหน่อย
เฮ้
<laughs>
ยแม่
เอาให้เขากินสิเขาไม่อยากกินของคุณแล้วน่ะ ของแม่อร่อย
ของแม่สูตรออร์แกนิกจ้า
สูตรออร์แกนิกนะน้องนะ
มันจะกินทั้งต้น
น้อง นะ จับได้นะ
มันไม่ถึงอ่ะ มันอยู่ไกลจากหนูอ่ะ จับไม่ถึง จับยังไง ไม่ถึง มันหักตูด
จับเลย มาหามาสิคะ
แม่เห็นขี้ลอยน้ำด้วย ขี้ลอยน้ำ
ใช่หรือเปล่าซูมดิ ซูมซูม
มันยังอยู่ที่เดิมในตัวนั้นที่เราให้อาหารตัวแรก
ใช่
<laughs> มันไม่อยู่แล้ว มันอิ่ม เพนกวิน bye bye
อืม ปัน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 หันมาหน่อย เขากลับแล้ว เขากลับแล้ว
แต่โอ้ยเก็บ
ไปแล้ว ป๊าดิไปหาป๊าป๊า ไปหาป๊าป๊าไป